สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เข้ามาดูไลฟ์นี้ของมาดามนะคะ ในการสร้างกลุ่มของ เค โอ แอล นะคะ เค โอ แอล Expert ก็คือกลุ่มที่มาดามสร้างขึ้น เพื่อที่จะพัฒนาคนให้ได้เป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณและก็พลังงานนะคะ แล้วก็ตั้งใจว่าอยากจะช่วยสนับสนุนทุกคนนั้นเป็นผู้นำแล้วก็มีอาชีพสร้างรายได้ได้ด้วยกับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อสิ่งที่จอยอยากจะบอกแล้วก็ขอกับทุกคนที่เข้ามาสมัครกับจอยในอนาคตนะคะ นี่เดี๋ยวจะบอกเงื่อนไข สวัสดีค่ะ รับสองกับคุณน้องจันเพนนะคะ เรามากดไลค์ใช่ไหม เออ ดีมาก หิวน้ำไหมเนี่ย ทำไมเราไม่ไปกินน้ำก่อนละมาดาม เราขยันไง เดี๋ยวเราจะพักเลยทีเดียว อัดทีเดียวแล้วก็จบ โอเค ก็ อ่า คือเราก็บอกไปก่อน เฉพาะคนที่จะเข้ามาในอนาคตเข้ามาในกลุ่มนะ จุดประสงค์ของเราอะจะพูดเลยนะว่าจอยเป็นคนที่แบบ จอยค่อนข้างห่วงนะ คือห่วงห่วงพลังของจอยมาก อันนี้คือจอยพูดแบบตรงๆจากใจจริงเลยอะ จอยก็คิดหนักเหมือนกันนะว่าการที่จอยแบบตั้งกลุ่มเนี้ยมา จอยก็จะเชื่อมพลังงานกับหลายคนนึกออกใช่ไหมคะ ทันทีจอยเปิดกลุ่มแล้วก็สร้างกลุ่มเนี่ย จอยเชื่อมแน่นอนแหละ และคนที่ตามจอยก็คือเหมือนกับน้ำในตัวจอยมันก็จะเริ่มออกหิวน้ำ พอน้ำในตัวจอยมันออกใช่ป่ะ จอยก็เลยรู้สึกว่าแบบ จะอยากได้ทีมที่แบบ คุณภาพจริงๆอะ แทนที่เราอะจะน้ำในตัวออกอะมันก็จะกลายเป็นว่าน้ำในตัวเราก็จะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าการฝึกในกลุ่มเนี้ยมันก็ต้องโหด และเป้าหมายก็คือ จะอยากที่จะประสบความสำเร็จ จะอยากประสบความสำเร็จในฐานะผู้นำทางแสงสว่าง เมื่อจะอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในผู้นำทางแสงสว่าง จะก็ต้อง เข้ามาช่วยให้คนจำนวนมาก ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน มันเป็นการแลกกัน เข้าใจไหมคะ มันเป็นการแลกกัน แต่จุดอ่อนก็คือว่า ปัญหาก็คือแฟนคลับของจอยอ่ะ หลายๆคนอ่ะ ก็คือไม่ได้เอาจริงอ่ะ จะพูดตรงๆนะ หลายๆคนไม่ได้เอาจริง แล้วก็ไม่สุด แล้วก็ บางทีก็เกิดการขัดแย้งใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นนะมันก็เลยไปไม่ได้ไกลอ่ะ เพราะว่าอุดมการณ์ของจอยมันแรงมากๆ จนแบบบางทีมันก็เรียกว่าดุเกินไป ถ้าเข้ามาก็ เออจะขอโทษด้วยนะคะ ถ้าจอยจะดุอะไรในอนาคตกับคนที่เข้ามาในกลุ่ม แล้วก็เข้ามาเทรนกับมาดาม อ่า มีการค้างเกิดขึ้นหลังมาดาม จะขอโทษล่วงหน้าแล้วกันนะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าคุณจะเข้ามาตรงนี้จริงๆอ่ะ จอยไม่ได้สอนคุณตัดต่อวิดีโอ จอยไม่ได้สอนคุณทำภาพกราฟิก จอยไม่ได้สอนพวกคุณทำอะไรเลย จอยมีหน้าที่อย่างเดียวคือ จอยพัฒนาตัวเองทุกวัน แล้วจอยอ่ะ ก็มาอัปเดตสิ่งที่จอยเรียนวันต่อวันเหมือนแบบจอยคิดภาพลองคิดดูนะ จอยเป็นคนหนึ่งซึ่งมีความเก่ง ในส่วนหนึ่งแล้วทำงานมาหลายอย่างมากแหละนึกออกไหมคะทำงานมาหลายตำแหน่งมากแล้วจริงๆ และจอยก็เหมือนจะตั้งบริษัทหนึ่งซึ่งชื่อว่าบริษัท เค โอ แอล Expert แล้วบริษัทเนี้ยจอยก็ตั้งใจแล้วว่าจะทำงานกับคนที่เก่ง และอยากประสบความสำเร็จเป็นผู้นำในโลกออนไลน์อยากเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณ และมีรายได้จอยคิดไอเดียเท่านี้เอง และไอเดียของจอยก็อยากจะมันขยายผล ทำให้คนที่ทำงานทางด้านพลังจิตทางด้านจิตวิญญาณคนที่ไม่มีทุนไม่มี product สามารถสร้างอาชีพได้จากกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นจะต้องการคนที่แบบ ที่เขาแบบตั้งใจจริงๆอะแล้วไม่เอาคนหล่อแหละแล้วต้องสร้างเงินได้จริงด้วยอะจอยไม่ยอมขายฝันอะจอยไม่ชอบขายฝันอะ แล้วจอยก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบขายฝันอะเหมือนแบบ อย่างที่บอกว่า ตอนแรกอะจอยก็คิดว่าแบบจอยจะสอนฟรี คิดอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วจอยก็บอกว่า แล้วสุดท้ายอะจอยก็ไม่รู้จริงๆนะ ว่าคนไหนอะพลังงานดีหรือพลังงานไม่ดีแล้วเขาเอาจริงหรือไม่เอาจริงหรือเขาเข้ามาแล้วเขามาดูเฉยๆอะ จอยไม่ต้องการคนที่แบบเข้ามาแล้วมาเพื่อแบบ มาดูเฉยๆแล้วก็มานั่งดูว่ามาดามอัปเดตอะไรแล้วก็จะได้ทำตาม ชอบอะ ไม่ชอบคนห่วยๆอะ นี่จะพูดจริงๆนะจอยไม่ชอบคนห่วยๆอะ จอยอยากเจอคนเก่ง จอยอยากเจอคนที่มุ่งมั่นจอยอยากเจอคนที่มีพลังและคนที่ต้องการสำเร็จคนที่ทะเยอทะยานจะขอร้องว่าถ้าเข้ามาถ้าไม่ได้เป็นแบบนี้เลยอ่ะไม่ต้องเข้ามาถ่วงกลุ่ม ไม่ต้องมาเป็นค่าเฉลี่ยในกลุ่มไม่ต้องสมัครมาเป็นทีม ไม่ต้องมาทำงานเลยเพราะถ้าจอยทำนะจอยฝันเลยอ่ะนี่พูดกันตรงๆเมื่อจอยตัดสินใจจอยจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณใช่ไหม เมื่อจอยตัดสินใจแล้วจะอยากจะทำ Kingdom of Light ใช่ป่ะ แปลว่าสิ่งที่จอยทำตอนนี้คือการขยายแสงสว่างออกไปให้โลกถูกไหม และมันต้องเป็นโลกในฝันของจอยด้วยไม่ใช่โลกในฝันของคนอื่น มันจะต้องมีดวงดาวรอบๆอย่างเงี้ยเหมือนที่เห็นหน้าจออย่างเงี้ย แล้วโลกของจอยมันก็จะต้องเต็มไปด้วยคนเก่งเพราะจอยไม่ต้องการช่วยเหลือคน จอยต้องการให้มีแต่คนเก่งรอบตัวจอยจอยต้องการสร้างผู้นำจริงๆผู้นำที่เป็นแสงสว่าง คุณเห็นอัครเทว อัครทูตสวรรค์ที่แบบเดินกันสี่สิบกว่าคนไหมล่ะ อย่างนั้นน่ะคือถ้าจะเอาแบบนั้นชีวิตก็เดินเต็มไปด้วยทูตสวรรค์น่ะ จอยจะไม่เป็นแบบพระเยซูที่มีสะมีแบบว่าคนเจ็บไข้ได้ป่วยแบบอย่างนั้นนะไม่เอาอ่ะจอยไม่ชอบแบบเป็นพระพุทธเจ้าที่มีแบบว่าอัครสาวกเรียนไม่เอาอ่ะจะอยากเป็นแบบทูตสวรรค์ที่แบบทูตสวรรค์มาเป็นกองทัพทูตสวรรค์น่ะจะชอบแบบนั้นนั่นสไตล์จอย เพราะฉะนั้นคุณเข้ามาแล้ว ถ้าคุณเข้า คุณก็คือทีมจอย แล้วคุณต้องทะเยอทะยาน และคุณต้องมุ่งมั่น และคุณต้องทำจริง และคุณต้องไม่ถ่วงพลังงานเพื่อน และถ้าจอยรู้ว่าใครถ่วงพลังงานหรืออะไรก็ตาม จอยดีดออกจากกลุ่มแน่นอน จอยไม่ไว้หน้าแน่นอน ถ้าไม่เอาจริงไม่ทุ่มเท ก็ไม่อยู่ด้วย จอยสัมผัสพลังงานง่าย จอยรู้อยู่แล้วว่า จอยเลือกอยู่แล้วว่า ไม่ต้องมาแอดจอย ทำตามเงื่อนไขของจอยแล้ว จอยจะแอดคุณเอง โอเคนะ เค โอ แอล สายโหด มันมีคนบนโลกใบนี้ไม่กี่คนหรอกที่สามารถที่จะร่วมโต๊ะกินข้าวกับมาดามได้จริงๆ เพราะมาดามคัดมาหลายงานแล้ว แล้วก็รู้ว่าทุกครั้งมันจะลงเอยด้วยคนไม่กี่คนที่ได้อยู่ร่วมโต๊ะกินข้าวกับมาดาม มันคือเรื่องจริง คนคนนั้นคือคนที่ขยันจริง มุ่งมั่นจริง พยายามจริง ทำภารกิจของเขาจริงๆ แล้วก็ทุ่มเทในสิ่งที่เขาเป็นจนแบบ จนเขาก็ประสบความสำเร็จแล้วเขาก็ร่ำรวยอ่ะ เขาก็ร่ำรวยจริงๆอ่ะ เพราะว่ามันโหดมากอ่ะ คนที่ไม่เอาไหนอ่ะ ไปอยู่กับคนที่ขยันมันก็สู้ไม่ได้ป่ะ คนที่ไม่ตั้งใจอ่ะ ไปอยู่กับคนที่เขาตั้งใจอ่ะ มันก็ไม่ มันก็สู้แข่งกันไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ คนที่แบบทำทุกอย่างตลอดเวลากับคนที่แบบทำบ้างไม่ทำบ้างอ่ะ คุณคิดว่าคนจะศรัทธาใครอ่ะ นี่คือเคลียร์กันใน เค โอ แอล เนอะ จบ จะได้รู้กันไปเลย ส่วนภารกิจจะทำอะไรก็โปรดรอติดตามวันพรุ่งนี้นะคะ ไลน์ไอ้กลุ่มเพิ่งเริ่มต้นขึ้น จอยขอให้มีแต่คนพลังงานดีๆ เข้ามาในลัทธินี้แล้วกันนะ เค โอ แอล ใช้คำว่าลัทธิแห่งแสงสว่างแล้วกัน ผู้นำแห่งแสงสว่าง ถ้าคุณไม่ได้เป็นผู้นำแห่งแสงสว่าง คุณเป็นคนขี้เกียจ คุณเป็นเด็กหลังห้อง อย่าเข้ามาเลยแม้แต่วันเดียว อย่าเข้ามาในกลุ่มฉันเลย และจอยบอกเลยนะว่า จอยจะสร้างกลุ่มเนี่ยให้ยิ่งใหญ่มากๆ แล้ววันหนึ่งอ่ะ อาณาจักรมันก็จะสว่างขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน พอคุณได้ไอเดียจอยไปใช่ป่ะ หน้าที่ของคุณที่บอก หนึ่ง ไปสร้าง Facebook Fanpage ของตัวเองที่สนับสนุนตัวเอง สอง ไปสร้าง YouTube ที่เก็บข้อมูลความรู้ของตัวเอง เพราะเราต้องไลฟ์ทุกวัน สาม ไปทำ ไอ จี เพื่อที่จะเผยแพร่ในโลก ไอ จี ให้คนได้รู้จัก สี่ ต้องทำ TikTok สรุปบทเรียนสั้นๆให้กับคนเขาได้รู้ว่าเวลาเราสอนยาวๆคืออะไร แล้ววันหนึ่งก็หมกมุ่นแค่ตัวเอง เอาข้อมูลตัวเองเผยแพร่โลกได้รู้ เรามีหน้าที่เป็นแฟนคลับตัวเองคนแรก ไม่ต้องโฟกัสใคร ทำของเราแล้วค่อยขยายเหมือนอย่างที่จอยทำเมื่อกี้ จอยอยู่ใน Kingdom of Light แล้วพอจอยเริ่มพูดเรื่อง เค โอ แอล จอยก็ปิด แล้วจอยก็มาไลฟ์ที่นี่ เพราะว่าจะต้องขยายอาณาจักรแห่งแสง แล้วจอยก็ต้องคัด คัดเมล็ดพันธุ์มาแล้ว จากกลุ่มที่เข้ามาดูเยอะเป็นร้อยกว่าคน เหลือแค่คนไม่กี่คนที่ต้องการเป็นผู้นำจริงๆ ผู้นำแห่งแสงสว่าง มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องโคตรตั้งใจ ทำงานทุกวันอย่างถึงที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุด คือตัวคุณ สมองของคุณ จิตวิญญาณของคุณ ไอเดียของคุณ สมบัติของคุณ ทักษะของคุณ และพัฒนาการของคุณ และเมื่อคุณสำเร็จ คุณต้องขยายอาณาจักรของคุณออกไปต่อยอด เช่นเดียวกัน คุณรับทายาทไปแล้วนี่ คุณรับแสงจากจอยไปแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรับแสงของจอยไปแล้ว คุณก็ต้องเอาแสงในตัวคุณสว่างให้มากที่สุด แล้วก็เริ่มสายแสงในแบบฉบับของคุณต่อไป คุณจะเรียนอะไรก็ได้ แต่คุณต้องเรียนมาเพื่อกลายเป็นแสงสว่าง คุณจะมีเงินเท่าไหร่ก็ได้ แต่คุณต้องมีเงินเพื่อพาให้คุณไปสู่เส้นทางการพัฒนาตัวเองให้เก่งยิ่งกว่าเดิม เข้าใจไหมคะ มาดามไม่มีแรงแล้ว หมดพลังแล้วจริงๆ หมดก๊อกแล้วจริงๆ แล้วขอให้คลาสเรียน ไม่รู้ว่าคลาสเรียนจะเริ่มเมื่อไหร่ เดี๋ยวคลาสเรียนมันเริ่มเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวอัปเดตหน้าเพจ แล้วก็ใครที่มาดามพาเข้าห้องเข้ากลุ่มก็ ทำตามเงื่อนไขก่อน แล้วเดี๋ยว ค่อยว่ากัน แล้วก็จะทุกอย่างจะมี deadline หมดเลยบอกเลย บอกเลยบทเรียนโหด บทเรียนโหด ใครจะเข้าออฟฟิศกดหัวใจรัวๆด้วย ใครเข้าออฟฟิศกดหัวใจด้วย ใครจะเป็นทีมมาดาม บอกเลยค่ะ เป็นทีมมาดามค่ะ อ่า เป็นทีมมาดาม ขายอะไร ขายตัวเอง ขายอะไร ขายพลังงานตัวเอง ขายอะไร ขายพรสวรรค์ตัวเอง ไม่มี product ขาย downline กลุ่มนี้ไม่มี product ขาย ย้ำ มาเป็นทีมมาดาม ไม่มี product ขายนะ คุณจะต้องขายทุกอย่าง เป็นพลังงานทั้งหมด เพราะจอยต้องการสร้างอาชีพที่มหัศจรรย์ที่สุดบนโลกคือ ขายการแก้ปัญหา ขายการให้คำปรึกษา ขายความสุขความสบายใจ ขายความรู้ ขายการบำบัดรักษาด้วยพลังงาน เป็น เอ็ม แอล เอ็ม สายไม่มี product ขาย ขายตัวเองนะคะ โอเคค่ะ เราพัฒนาไปด้วยกันนะคะ ก็ตั้งใจเรียนนะ เพราะว่าจอยก็คงจะแอบ แอบแอบดูส่องๆใครแหละ แล้วก็อย่างที่บอกว่า จอยจะวิ่งนะ คุณไม่วิ่งตาม จอย จอยไม่ตามไปนะคะ โอเคป่ะ เหนื่อยแล้วอะหมดพลังแล้วจริงๆ ใส่เต็ม max หมด max แล้ว เดี๋ยวไปชาร์จพลังก่อน เดี๋ยวคงจะไปนั่งสมาธิ หรือไปนั่งฟังเพลง relax ตัวเองก่อน เพราะว่าวันนี้ปล่อยพลังให้เยอะ เออ เห็นป่ะ เข้ามากลุ่ม เค โอ แอล นี่แบบ หมด max แล้วจริงๆอ่ะ ก็เลยรู้ว่าถ้าเข้ามาต้องได้แต่คนพลังงานดีๆเข้ามานะคะ ใช่ใช่ไม่ปลุกอย่างเดียวด้วยต้องได้เงินด้วยจ้ะ มานั่งกันเลย สมมติว่ามาดามเรียกประชุม สมมติเข้าเข้ากลุ่มประชุมหมู่ใช่ไหมนั่งสมาธิเลยค่ะ เงินเข้ามาเป็นแบบนี้เลยนะ เงินเข้ามาเงินเข้ามาในพรสวรรค์ของฉัน เงินเข้ามาจากพรสวรรค์ของฉัน นี่คือการนั่งสมาธิหมู่ของกลุ่มเหรอ ตัวอย่างพรีวิวใช่ จอยให้คุณทำตามทุกอย่างอ่ะ คือถ้าจอยทำก็คือจอยก็ไม่เอาโลกอ่ะ แล้วจอยบอกแล้วว่าจอยไม่เอา product จอยไม่เอา product จอยจะขายตัวเอง จอยเบื่อแล้ว จอยเบื่อแล้วอ่ะ จอยเบื่อการขายสินค้ามากอ่ะ จอยอยากทำงานที่แบบว่าไม่ต้องมีสินค้า จอยอยากขายตัวเองแบบ เค โอ แอล อ่ะ โอเคนะ ส่งพลัง ไปสร้างพลังงานดีๆ แล้วก็คัด แล้วก็ช่วยกันอธิษฐาน ช่วยกันอธิษฐานหน่อยนะ ขอให้มีแต่คนพลังงานที่ดีที่สุดเข้ามาในกลุ่มนี้เท่านั้น ขอให้มีแต่คนที่มีพลังงานดีที่สุดเข้ามาในกลุ่มนี้เท่านั้น เพราะจอยต้องการเห็นภาพแบบภาพนี้เลยนะ เมื่อวันหนึ่งที่มาดามแบบเรียกประชุมในโรงแรมห้าดาว ฟัง จอยจะเรียกประชุมในโรงแรมห้าดาว จะมีแต่คนสวยๆหล่อๆเข้ามาเท่านั้นเป็นทูตสวรรค์ และทุกคนต้องเข้ามาในภาพสว่างเลย และทุกคนต้องเข้ามาพลังงานดีมาก และทุกคนต้องเข้ามาแบบรวยมาก รวยจากอะไร รวยจากพรสวรรค์พลังงานของตัวเอง นี่คือโจทย์ ทุกคนเข้ามาคือดังเลยนะ YouTube เนี่ยจะต้องมีคนตามอย่างน้อยหลักแสนนะ อย่างน้อยหลักแสนนะ เพราะว่าเมื่อก่อนมาดามนี้ปิดกั้นการมองเห็นตัวเองมาก ต่อไปนี้นะ ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้กระจายแสงให้ได้มากที่สุด คิดภาพ เราจะกระจายแสงให้ได้มากที่สุด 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 เพราะฉะนั้นจะต้องการหัวกะทิจริงๆ Kingdom of Light อ่ะ มีคนเข้ามาดูเยอะก็จริง แต่หัวกะทิจะอยู่ที่ เค โอ แอล Expert นะจ๊ะ คนที่จะตั้งใจเรียนคัดมาแล้ว อันนี้คือพูดหน้าบ้าน นี่ก็คือยังไม่ได้ไปในกลุ่มนะคะ อ่า เดี๋ยวลองก่อน เดี๋ยวขอตารางเรียนจากพระเจ้าก่อน พระเจ้าคะ ขอตารางเรียนให้กับทุกคน ขอให้เจ้าเป็นผู้นำในการสอน ให้พวกเขาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ขอพระเจ้าได้ประทานพร ความรู้ปัญญาสติปัญญาให้กับพวกเขาทุกคน ขอพระเจ้าช่วยประทานพรไอเดียความรู้ในการสร้างเงินสร้างทองสร้างทรัพย์สมบัติ ให้พวกเขาสามารถอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างสุขสบายในฐานะผู้ทำงานแห่งจิตวิญญาณ ขอพระเจ้าได้โปรดจัดวางพวกเขาส่งอาวุธให้พวกเขาได้สามารถทำงานเพื่อเผยแพร่ความสว่างของพระองค์ พระวจนะของพระองค์และสิ่งต่างๆของพระองค์ ความดีงามของสิ่งต่างๆ จากพระเจ้าสากลจักรวาล ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยสนับสนุนพวกเรา สนับสนุนทีมเรา ขอให้เจ้าเป็นผู้นำที่ส่งเสริมให้พวกเขานั้นสร้างอาชีพที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้จริงด้วยเถอะค่ะ จะบอกสาธุหรือเอเมนก็ไม่รู้ อ่ะเอเมนแล้วกัน เพราะว่าเอเมนแปลว่าขอให้คำที่ลูกพูดเป็นจริง เป็นไปตามนั้นจริงนะคะ นะ ก็เข้ามาเราต้องได้เงินเนาะ เป็นการทำงานทางจิตวิญญาณที่ต้องได้เงินจะต้องทำ เพราะว่าจอยเห็นหลายคนแล้ว ทำงานทางจิตวิญญาณแล้วไม่มีเงินเลยอะ จอยต้องการแก้ระบบนี้ จะต้องการแก้ระบบนี้จริงๆ จะต้องการแก้ระบบนี้ จะต้องการทำให้คนที่ทำงานทางด้านจิตวิญญาณรวย ช่วยให้จอยสมหวังนะ ช่วยให้จอยสมหวังนะ บอกสิ ขอให้มาดามสมหวัง ขอให้มาดามคิดระบบที่ทำให้คนที่ทำงานทางด้านจิตวิญญาณรวยทุกคนสำเร็จ ขอให้มาดามคิดระบบการสร้างอาชีพให้คนที่ทำงานทางด้านจิตวิญญาณรวยสำเร็จเนี่ย อธิษฐานให้มาดามด้วยนะคะ รู้ไหม เพราะว่ามันก็เป็นความตั้งใจแหละ เนาะ เออ ถ้าทำงานเราไม่ได้เงิน มันก็ เนาะ ใช่ป่ะ แล้วถ้าทำงานต้องพึ่ง product ตลอดเวลา มันก็ขาดตลาดแหละ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีตัวคุณอยู่บนโลกใบนี้ใช่ป่ะ เออ มีตัวคุณ มีความรู้ของคุณ มีหนังสือของคุณ มีคลิปวิดีโอใน YouTube ของคุณใช่ป่ะ เออ มีคุณใน TikTok เงี้ย จะว่าคุณจะแบ่งเบาภาระในการ ในการส่องแสง เออ เนอะ ถ้ามีคนแบบมาดามเยอะๆ พวกคุณรับวิชามาดาม รับพลังมาดามใช่ป่ะ แล้วคุณก็กระจายแสงใช่ป่ะ เออ ดี ดีเลย เออ ตกลงจะเป็นลัทธิจริงๆแล้วนะเนี่ย โมเมนต์นี้คือ อ๋อ เข้าใจพระพุทธเจ้าแหละ ทำไมต้องมีอัครสาวก เพราะว่าพระพุทธองค์ก็ต้องการคนที่นำแสงสว่างส่งต่อให้พระองค์ใช่ป่ะ เออ เข้าใจแล้วค่ะ เพราะว่าไลฟ์ก็เหนื่อยเหมือนกัน ถ้าหลายๆคนเก่ง ทุกคนก็จะได้มาเป็นแสงสว่าง แล้วก็ส่งต่อพลังงานในวันที่มาดามเหนื่อยได้ใช่ป่ะ เออ เยี่ยม แผนการดี แต่ไม่ต้องห่วงนะ ทำงานกับมาดามรวยทุกคน เออ เอางี้ ใครทำงานกับมาดามรวยทุกคน ทีมงานมาดามรวยทุกคน แล้วก็จะเป็นงานประจำ บอกเลย เดี๋ยวจะทำงานประจำให้ จะฝันแบบนี้ให้ ให้จะฝันแบบนี้เลยว่าแบบ เห็นภาพเลย ทุกคนมีคิวงาน คลาสออนไลน์ แล้วทุกคนก็สอนเสาร์อ่ะ บางคนอาจจะแบบว่าขอทำสอนวันละ ขอสอนอาทิตย์ละสามครั้ง จันทร์พุธศุกร์ ตอนบ่ายสามโมง คลาสหนึ่ง เก็บค่าเล่าเรียนเท่านี้ สมมติว่าเก็บคนละร้อย มีนักเรียนร้อยคน อ่ะ คลาสหนึ่งก็ได้ง่ายๆ เห็นมาคิดให้ เดี๋ยวคิดลัทธิให้ เดี๋ยวคิดวิธีการสร้างเงินให้ บางคนแบบขอ personal coach ทำ trance ดูไพ่ได้ตังกัน คนหนึ่งดูได้ เออ แล้วก็ดังไง บอกเลยนะ เมื่อก่อนอ่ะ คุณเกรซอ่ะ เริ่มต้นพันหกนะ พอดังปุ๊บอ่ะ ก็ up level ไปเป็นหมื่นเลย อะไรเงี้ย ต่อหนึ่ง session นะจ๊ะ จริง อยู่กับมาดามนี่รวยกันหมดนะ บอกเลย ถ้าขอให้รวยก็รวยแหละ แต่ถ้าขอแบบขอเรื่องอื่นก็ได้เรื่องอื่น <laughs> นะจ๊ะ อ่ะ ตอนนี้ขอรวยก่อน ตอนนี้ขอสร้างอาชีพ ขอสร้างเงิน ขอสร้างความดัง ขอสร้างลัทธิ ขอสร้างองค์กร ขอสร้างคลาสเรียนก่อนนะคะ ขอให้มาดามสำเร็จนะ อ่า เค โอ แอล รวยทุกคน ไปแล้ว ไม่ไหวแล้วจริง แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบาย